อ้อมขึ้นอ้อมหนูเห็นปะ เอาหนูไปให้
บ่ผู้ใดกิน
โอ้ยอยู่หันล่ะ
โอ้
เจ้าของกินเจ้าของ
โอ้อ๋อนั่นแหละเปิ้นว่าอ่อมไก่ใส่มะละกอไม่ใช่
โอ้สภาพมันขมเหมือนเนาะ
อ้อมหนู
อ่อมหนู
แม่นแล้วใส่อันผักใส่ใส่หอกหมากผักใส่
เปิ้นว่าปั่นใส่หน่องฟ้อนบ่
เอาไม่ได้กินคู่ว่ามันขม
ฮะ
ไม่ได้กินคู่ว่ามันขม
กับแก้มหมดก็เลยอวยไปตัก <laughs> ว่ามันอ้อมไก่ใส่หมักฮุง
ใส่ สดใส่แห้งเลย
สดเลยเหรอ
อ๋อใส่หน่องฟ้อนตินี่เปิ้นว่า
ของพ่อคือ
เฮ็ดคลิปคือ
บีน้องพรแม่
ว่ามันขม ขมผักใส่
โอ้ยว่าต้องเว้าหลาย
อาจารย์หลีด
มานะคะเจ้านี่กินเนื้อย่าง เนื้อย่างแบบบ้านๆเขาก็เลยมาจับว่าพวกมันเขาว่าเห็นว่า
เขาพูดนี่มีดิ
อยู่บ้าน
เอาครอบครัวไหมอยู่บ้านอยู่บ้าน
เอาก็บอกไม่ให้ไปไหนไง
เขามาตรวจเรื่องมาก
มีครับอยู่บริษัทก็มี อันพวกรถเขานี่ก็สิเป็นก็สิเป็นหมอมาตรวจละ
ออกไปไหนไม่ได้นะ รวมตัวกันอยู่บ้านแต่เช้า
นี่ทำตามนโยบายรัฐบาลว่า
ห้ามรวมตัวกันนุ่น จ้ามากินข้าวจ้า
ทำตามนโยบายรัฐบาลว่าออกจากบ้าน
อยู่บ้าน
กินเนื้อย่างกับครอบครัว
นอนในห้องน้ำ
เพื่อที่จะล้าง กินเสร็จก็ล้างตัวล้างมือล้างไป
ล้างเมด
เนื้อย่างตอนรับไทยสารคาม
ล้างเมดเล่นบ่
เฮ้ยต้องขึ้นได้ออกกล้องเหรอ
เอ้า
เอาโทรศัพท์เปิ้ลมันไม่ดัง
บ่ดังสำนั่นแหละ
ไปเปิดอันนั้นขึ้นเลย
อาบมาล้างน้ำว่าอาบ
ไว้อาบทีเดียว
อาบบ่ซัก
หลังจากกินเสร็จแล้ว อย่าสดเกินไป
ฮะ
มันสดเกินไป
สดเกินไป สดไปถึงซิ่งตินี่เลย
หน้าสด
น้อยสด
เอาผักมาใส่อีกด้วยทุกคน
วุ้นเส้นก็บอกมาใส่
อยู่ใส่ก็ยัง
ลูกหนึ่งได้มาได้เหรอแม่
เป็นลูกก็ได้
ไม่ใช่แล้วก็กินเขา
แล้วเราเสียนะมัน
แล้วสิเฮ็ดขนมกล้วย
เฮ็ดไป
เตรียมเครื่องให้แล้วแล้วพัดหมักข้าวพัดยังเน้นไปแล้ว
ไม่
เหลือไปคั่นใส่แป้งก็พอ
มีไปไม่ที่ผู้คนดิที่อันอะไร นะยายบอกยายเป็น
โอ้ยเห็นแล้วแล้วก็ไปย่างไปเตียงพี่น้องไม่ได้กินจักเทื่อดอก
กินเลยว่าวันนี้จมว่ามีแต่คนเฮ็ดกินนี่แหละวันนี้
พี่น้องเราหลายคือหยัง
เขาบอกว่ากินร้อนช้อนกลางนะ
ได้ใส่บุญอยู่ได้ล่ะ กินร้อนช้อนกู
ร้อนช้อนเรา
กินร้อนช้อนกู ลงเฟซหมดเลย
ไม่ใช่ช้อนกลางเลย
เอาเกี่ยวไปเกี่ยวมาเด้อ
แต่ละคือเราคน
เอากำน้ำเลือแก้วไปนี่
นะ
เอากลับไปล่าง
เอา
นะ
นะ
ไปล้างด้วย
เอาไป
นะ
บ่แม่นฝากล้างเลย
แม่
โอ้ย
ไม่ใช่ ลุงพลเขาสูตรว่ากินเสร็จแล้วลุกไปเลย ตัวเบาวิว
แล้วมาทีหลังมาเอาไปหมดได้ไหม
ก็เดี๋ยว น้ำมือดอก
เวลาคนกลับยาวไปหมดข้างแง่ไหล ถือสอนมาใบเดียว
ไปกินก้อยว่านแม่นซ่อนอยู่เฮียนมีใบซ่อนขั้นเดียวนี่แม่ป๊าดมาเงินกันเลย
เบิดเย็น เอาไปหาบท้ายแล้วบ่
เอาไปใส่
ผมซื้อไปหลายกล่องก็ดิ
วันละ
มันอยู่ในกล่อง
มันบ่ทันได้ออกมา
โอ้
น้องมินก็ยังมันเว้าคือเนาะ
เอา
กินก้อยไปจังไดมีซ่อนขั้นเดียวไปหมดเฮียนไหม
ซื้อไปหลายกล่อง
ว่านแม่บ่มีฮอดซ่อนที่สุด
ก็อยู่บ่มีอันน้ำอันต้มแซ่บเนาะถ้าต้มแซ่บคือสิบ่ได้สดดอก เขาก็บอกแล้วกินร้อนช้อนกู
จะเอาใบม่วงพุ่นแล้ว
บ่เลย
ที่ยินไม่กินเอาไม้ไผ่
ไปซื้อเลยสอง
ตัดอยู่หน้ามาเฮ็ดแทงแทงง่ายๆเฮ็ดขึ้นมาเสียบไฟมันนะ
เราก็มาหมดวะ
ว่าเสียบไฟเนาะ
อันนี้หมดแล้วเนี่ย
ใส่
สุมพัก
หมดแล้ว
เหลือ
แต่ไม่
บ่
ถุงเดียว
มีอยู่สองถุงแม่นแต่
ยังอีกถุงนึงแต่ไม่
อีกถุงหนึง
พ่อไม่กินหรอกส้มผักผักดอง
พี่หมานเด้
อ๋อพี่มา
เนี่ยกินกับดอก
นี่คน
เอามีหลากหลาย
คนเลยสมานะไว้สมา คนดี
ไม่ ผู้เอตีญาติมาจากสารคามหลายที่คนเห็น
แม่ขวัญเมียก็ยัง
นะ พอเขาใจเขาไม่ได้ไปใส่ ยื้อหันมันใส่เขาเป็นข้าวไม่หลายเลย
เอาวันนี้พัก กินเนื้อย่างแล้ว กินแล้ว
โอ้บ่ล่ะโอ้จะกินคำใหญ่หลาย จะกินคำใหญ่หลาย
ของพี่เนาะ80 บาท
เนื้อย่าง80 บาทค่ะ
ซื้อที่ไหนได้เนื้อย่าง80 บาท
ก็สิว่าเฮาบ่ฮู้เนาะว่ามีเงิน300บาทละ เอาเงินแบงค์500อยู่ไสมาได้บ่นะ เอาตาโจกมา100เดียวเนาะที่แรก20 บาทก่อน
คนมาคนออกผู้เดียวอ่ะ
ออกผู้เดียว
เข้าโมโหเอาว่าแก้วเอา
มันไปหารอยใส่มาสิ แต่มาถามเปิ่นเราจะไปหาคนหาให้
บ่ได้เปิ้นอันตรายหลาย
กระเป๋าแดงกระเป๋า
เปิ้น
เอากินกินกินเดี๋ยวตัดต่อไหม